มาครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดี๋ยวSuphaพาไปครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่ คลอง ท่าเทียบเรือบางโรงนะครับเช่นเดิม เช้านี้เวลาประมาณสักเจ็ดโมงกว่าๆนะฮะ ผมจะลอย จากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นนะครับลอยคอไปนะข้ามฝั่งไป นะฮะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยหมายใหม่ๆของเราจะเป็นยังไงนู่นครับสิ่งที่เราจะไป ไกลนู่นเลยไม่รู้เห็นหรือเปล่านะจะมีกระชังอยู่ นะฮะ โอเคประมาณนี้ครับน้ำกำลังไหลเข้าฝั่งนี้พอดีนะครับเราจะได้จากนี้ไปแล้วก็เฉียงเข้าลอยคอไปพอดี โอเคนะครับประมาณนี้ครับช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันนะครับ
หลากหลายคนที่เข้ามาติดตามช่องผมครับ ผมมั่นใจเลยว่าหลายๆคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเคยเห็นผมทำสิ่งนี้ นั่นก็คือลอยคอเข้าหมายนะครับ ทุกคนต้องมั่นใจนะครับ ท่านไหนที่อยากทำตาม เด็กคนไหนที่กำลังชมอยู่นะครับ อยากทำตาม จุดจุดนั้นจะต้องมีผู้ใหญ่หรือว่ามีคนคอยอยู่ที่จุดนั้นด้วยนะครับ ต้องมั่นใจต้องเชี่ยวชาญชำนาญสถานที่นั้นจริงๆ ไม่ใช่สเปะสปะจะไปนะครับ โอเค หมายนี้ผมมาบ่อยมากๆ แล้วก็ผมก็หาหมายไปเรื่อยจริงๆ แล้วบริเวณนั้นมีคนนะฮะ เป็นแพกระชังฝั่งด้านไกลนู่นนะครับ คือกระชังที่นะฮะ หรือว่าเรียก
ไม่ว่าครับ
เป็นภาษา
ไม่ว่าไปไหนครับนะ
ทางการหน่อยก็คือแพร้านอาหารนั่นเองนะครับ
อ๋อวาย
ผมมาที่นี่ค่อนข้างบ่อยครับนะทำให้หลายๆคนก็
แค่ไหนครับ อ๋อ
รู้จักผมเคยเห็นหน้าผมเช่นเดียวกัน ผมเองก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ อาศัยน้ำไม่แรงในการข้ามเข้าข้ามเข้าฝั่ง เพราะว่าถ้าน้ำแรงอันตรายครับ เราอาจจะเข้าฝั่งเข้าหมายของเราไม่ได้ นี่คือข้อควรระวังของคนที่ อยากทำตามนะครับ และถ้าเป็นไปได้ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
เป็นสองตานะครับ เป็นสองตา โอ้โห โอ้โห สายยักษ์ครับ นี่ฮะ สายยักษ์ครับสายยักษ์ครับ อืมอืมอืม อืมอืม โอ้โหปลาเก๋าครับ น้องเก๋าครับทุกคน ปลาเก๋าครับ เก๋าดอกแดงดอกน้ำตาลนะครับนี่ อืม ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับคูดคาด คูดคาดครับ น่าจะเป็นคูดคาดแน่เลย ที่กินเบ็ดเมื่อกี้ ได้อยู่ครับ ตัดแล้วครับตัดแล้วครับ ต่อจะไม่กินครับ อืมอยู่ครับ อยู่ครับ โอ้โห ปลานกขุนทองครับ อืม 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 อืมอยู่ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้โห กูดคาดครับ กูดคาดตัวเบิ่มเลยนี่ตัวใหญ่ครับกูดคาด กูดคาดครับ โอ้โห คืนนะครับ โอ้โหกระพงแดงเขี้ยวครับ กระพงแดงเขี้ยว นี่ครับ กระพงแดงเขี้ยวครับ ว้าว อืม สุดยอดครับ เหยียบปลาทูแขกครับ เหยียบปลาทูแขก ว้าว สุดยอดครับ โอ้โห โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ปูตัวใหญ่มากครับทุกคน กล้ามใหญ่มาก เฮ้ย กล้ามเบิ่มเลยโอ้ตาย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  อืม อืมโอ้โห โอ้คูดคาดครับ ว้าว คูดคาดยักษ์ครับ คูดคาดยักษ์ อืม ใส่ดีครับ ปลาอะไรเนี่ย ปลาเก๋า ปลาเก๋าครับ ปลาเก๋า เนี่ยสรุปผลงานครับ นะฮะขออนุญาตวันนี้นะสำเร็จ ครึ่งวันนะครับ น้ำขึ้นอย่างเดียวนะครับไม่ได้ตกน้ำลง นะฮะเดี๋ยววันหน้านะครับเรามาตกน้ำลงกันอีกทีนะครับมาดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรกลับไปมากกว่านี้หรือเปล่านะครับวันนี้นะฮะผลงานของเราก็นี่ฮะ นี่เลย นะครับไซส์ดีๆไซส์สวย นะครับได้ปลาไปทอดครับได้ปลาแกง นะฮะ สำหรับปลาเล็กหน้าดินวันนี้ครับ นะปลาเล็กหน้าดินวันนี้ครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวรอบหน้าSuphaไว้มาแก้มือ นะฮะเดี๋ยวรอน้ำลงนะน่าจะสนุกเหมือนกันนะครับวันนี้เหยื่อหมดแล้วครับ ขออนุญาตกลับก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้าครับเดี๋ยวSuphaพาไปไปไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ วันนี้กลับก่อนครับ เจอกันครับ เดินทางกลับครับทุกคน ลอยคอกลับกัน ถึงฝั่งปลอดภัยครับ ไปครับ เดินทางกลับกันครับผม ไป
หากใครมาภูเก็ตหรือว่าอยู่ภูเก็ตและยังนึกไม่ออกว่าจะไปร้านค้าร้านไหนดีเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาทุกชนิดนะครับผมแนะนำร้าน Shadow Fishing Shop ภูเก็ตครับอยู่ถนนพัฒนาท้องถิ่นตำบลวิชิตครับตรงไปเลยนะครับสามารถ search ใน Google Map ได้เลยนะครับร้านนี้ผมแนะนำว่าต้องให้ไปให้ได้ครับเพราะอุปกรณ์มีครบครันทุกอย่างครับยังไงทุกท่านต้องไปให้ได้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายแรกของเดี๋ยว Suphaพาไปด้วยครับ